อ่ะโอเคเอา
หยิบเหรียญก็ได้หยิบเหรียญโชว์หน่อยน้อง
วิวครับขอแสดงความยินดีกับเหรียญเงินก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับกับผลงานครั้งนี้
ก็ยอมรับฮะว่าวันนี้เรา ทั้งรูปแบบเกมทั้งสมาธิหรือว่าเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเราเป็นรองเขาทุกอย่างนะฮะแล้วก็ยอมรับว่า ตอนนี้เขาก็ ยังคงเป็นสุดยอดนักแบดมินตันของโลกอยู่ดี
ครับเขาได้บอกอะไรกับเราครับตอนจบเห็นมีพูดคุยกันนิดนึง
ครับเขาก็อย่างนี้เขาก็แสดงความยินดีนะเราต่างคนต่างแสดงความยินดีให้กันนะฮะแล้วก็จริงๆเขาเป็นคนที่น่ารักมากฮะแล้วก็ ผมก็ยินดีกับเขาด้วยครับ
จุดเปลี่ยนที่เราว่าเขา มาตอนไหน
วันนี้เราก็รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าปกตินะฮะแล้วก็เขาก็วางรูปแบบเกมมาได้อย่างดีแล้วก็วันนี้เรามีจังหวะที่เรา เร่งตัวเองนะฮะทำให้มีการผิดพลาดมากขึ้นนะฮะก็ทำให้แต้มไหล นะฮะแต่ว่าโดยรวม สำหรับแมตช์โอลิมปิกครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นไปได้อีก4 ปีข้างหน้าก็อยากที่จะคว้าเหรียญทอง
วิวครับเราวาง step ไปทีละ step เลยนะเรามองไปทีละขั้นแต่ตอนนี้เรามาถึงเหรียญเงินก็ถือว่าไม่น่าผิดหวังสำหรับเราครั้งนี้
ครับก็จริงๆมารอบนี้ก็จริงๆไม่ได้หวังเหรียญอยู่แล้วเพราะว่าถ้าดูจากสายจริงๆ ถ้าหลายคนมองก็อาจจะแพ้ตั้งแต่ตอนเจอจีนรอบ8แล้วเพราะว่า
ครับ
เขาก็แข็งแกร่งแล้วก็เป็นมือหนึ่งโลกใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเรา สามารถมาถึงรอบชิงเนี่ย ก็มีความสุขมากถึงไม่ได้เหรียญทองแต่ว่าก็ รู้สึกมีความสุข
ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยนะครับที่ส่งกำลังใจเชียร์ผมนะฮะรวมถึงทัพนักกีฬาไทยแบดมินตันนะครับก็ วันนี้ผมก็ทำดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีก4 ปีข้างหน้าเราเจอกันครับ
โชว์เหรียญหน่อยวิว
วิวคิดว่ามีคนจะ
ก็หวังว่าจะมีมากขึ้นครับเพราะว่าจริงๆแบดมินตันก็มีน้องๆเริ่มเล่นเยอะขึ้นแล้ว
อืม ครับ
ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็ ถ้ามีเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นเรื่องที่ดีครับเพื่อที่วงการแบดมินตันจะได้มี เขาเรียกไงช้างเผือกนะฮะขึ้นมาใหม่แล้วก็คอยต่อยอดจากรุ่นพี่ที่จะอายุมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ บอกน้องๆหน่อยครับที่กำลังเล่นแบดมินตันเป็นเยาวชนอะไรเงี้ยกระตุ้นน้องๆไงบ้างครับพี่วิวทำได้เลยฮะ
อ๋อครับก็ฝากน้องๆฮะมีเป้าหมายวางเป้าหมายของตัวเองก่อนนะฮะว่า เราอยากไปจุดไหนนะฮะแล้วก็แน่นอนอยู่แล้วมันต้องเหนื่อยต้องอดทนนะฮะแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ นะครับก็ เท่าที่บอกไปฮะก็ถ้าน้องทำได้ตามที่ผมบอกก็ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จครับ
วิวครับสุดท้ายเลยครับอยากบอกอะไรกับโค้ชครับข้อความที่เราจะส่งไปหาโค้ชตอนนี้หลังจากที่ได้เหรียญประวัติศาสตร์
ก็อยากจะบอกว่าผมก็สามารถคว้าเหรียญโอลิมปิกได้แล้วแต่ว่ายังไม่ตามความฝันของเราแต่ว่าถ้าโดยรวมจริงๆก็การที่ได้เหรียญโอลิมปิกเหรียญเงิน ก็ไม่แย่สักเท่าไหร่นะฮะก็อยากจะบอกว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็ฝากพี่เป็นกำลังใจให้กับ รายการออลอิงแลนด์อีกรายการหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ก็ถ้ามองตามความเป็นจริงก็2เหรียญ จาก3ความฝันใช่ไหมฮะก็เหลือออลอิงแลนด์อีกรายการหนึ่งครับ
ครับโอเคขอบคุณมากครับ ครับ ขอถ่ายรูป
ก็ยอมรับฮะว่าวันนี้เรา
ครับขอบคุณมากครับน้ำก่อน
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ